บริษัทของเราขาดคนโฆษณา เธอมาช่วยหน่อยได้ไหม ได้สิ คุณหนิงถูกเรียกมาโดยเย่เฉินเหรอ เธอ เธอยอมง่ายแบบนี้จริงๆดิ เป็นไปไม่ได้ ทำไมฉันไม่รู้ว่าเย่เฉินรู้จักดารารุ่นใหญ่แบบนี้ ฉันจำได้ว่าตอนที่เย่เฉินโทรเมื่อกี้ เขาบอกว่าคุณหนิงเป็นเพื่อนบ้านของเขาเหรอ เอ่อ อาจจะ ฉันได้ยินมาว่าคนดังบางคนหลีกเลี่ยงปาปารัสซี่ จึงจงใจอาศัยอยู่ในบ้านราคาถูก เย่เฉินโชคดีจริงๆ ที่ได้เช่าห้องข้างๆกับดาราหญิง ผู้จัดการเฉินมาพูดคุยเกี่ยวกับการรับรองกันเถอะ และหารือเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการรับรอง ค่ารับรอง งบบริษัท มีแค่ไม่กี่แสน ดาราอย่างคุณหนิงแล้ว เย่เฉิน ผู้จัดการเฉิน แค่ขอให้นายหาศิลปินธรรมดาธรรมดา แต่นายเชิญดาราแนวหน้าอย่างคุณหนิง นายคิดว่าบริษัทสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมการรับรองได้เหรอ วันนี้ฉันเพิ่งมาทำงานวันแรก ฉันไม่รู้ว่าบริษัทของเราไม่มีเงิน แม้ว่าค่ารับรองของฉันจะสูงก็จริง เริ่มต้นที่ห้าสิบล้าน แต่ฉันไม่เคยบอกว่า อยากให้นายจ่ายค่ารับรองของฉัน อะไรนะ ไม่มีค่ารับรอง สำหรับงานของเย่เฉิน เงินเพียงห้าสิบล้าน คิดว่ามันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเย่เฉิน สิ่งต่อไป นายสามารถพูดคุยกับผู้ช่วยของฉัน ตอนนี้ฉันจะออกไปทานอาหารกลางวันกับเย่เฉิน เดอะได้ครับ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาที่นี่นะ ไปกันเถอะ ฉันขอเชิญเธอไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน ฉันจะขอให้นายเชิญฉันได้ยังไง นายเป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนเชิญนาย เธอยังพูดว่าแค่ห้าสิบล้าน ให้ตายเถอะ เย่เฉินกำลังทำบ้าอะไรอยู่ คุณหนิงต้องถูกหลอกโดยเย่เฉินแน่ๆ เขาเป็นเจ้าแห่งการหลอกลวง เขาสามารถหลอกและควงสาวได้อย่างง่ายดาย เย่เฉิน แกยังมีหน้ามาพูดว่าฉันทรยศแกอีกเหรอ เห็นได้ชัดว่าแกทรยศฉัน เป็นไปไม่ได้เลย ที่หนิงสิวยี่จะตกหลุมรักผู้ชายที่น่าสงสารอย่างเย่เฉิน เธอต้องถูกหลอกอย่างแน่นอน เมื่อเธอรู้ เย่เฉินจะต้องตายอย่างเลวร้ายกว่านี้แน่นอน เย่เฉิน หากมีเรื่องอื่นอีก นายสามารถโทรหาฉันได้เลยนะ เลิกงานแล้ว คืนนี้เจอกันใหม่ที่บ้าน เอิม มันเหมือนกับว่า เรากำลังกลับบ้านด้วยกันตอนกลางคืน ฮัลโหล คุณแย่ อาหารค่ำกำลังจะเริ่ม คุณต้องการให้ฉันไปรับคุณไหม ใช่ ผมอยู่ที่สี่แยกถนนตงหลาย และถนนชุนเฟิ่ง มีร้านอาหารจีนอยู่ที่นี่ คุณแย่ จำเป็นต้องจัดแต่งทรงผม หรือซื้อเสื้อผ้าไหม ฉันสามารถจัดการให้คุณได้ คุณไป ไม่ มันยุ่งยากมากเกินไป หรือว่าคุณฉู รู้สึกละอายใจเหรอ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงคะ คุณแย่ คุณเป็นแขกของตระกูลฉูของฉัน ดังนั้น แน่นอนว่าคุณจะใส่อะไรก็ได้ คุณแย่ รอฉันสักครู่ ฉันจะไปที่นั่นในอีกสิบนาที ได้ กัวไขโฮเทล พระราชวังหมิงเย่ ว้าว นี่คือพระราชวังหมิงเย่ใช่ไหม โรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมืองเจียงหนาน หยวนฮาว นางมีพลังมากจนได้รับเชิญไปงานเลี้ยงของครอบครัวใหญ่อย่างตระกูลฉู แน่นอนว่าเพราะหน้าตาของพ่อฉัน ฉันหยวนฮาว เป็นคนใหญ่คนโตในเจียงหนาน เอ๊ะ นั่นไม่ใช่เย่เฉินเหรอ อะไรนะ เขาเข้ามาได้ยังไง เป็นไปได้ไหมว่า เขาเข้ามากับหนิงสิวยี่ ในตอนบ่าย หนิงสิวยี่ยังช่วยเขาสร้างความสำเร็จ ห้าสิบ ล้านอีกด้วย ดังนั้น จึงยากที่จะบอกว่าเขาไม่ถูกพามาด้วย เป็นไปไม่ได้ ถ้าเย่เฉินมาที่นี่กับเธอ เธอจะมาด้วยกับเย่เฉินที่สวมเสื้อผ้าเน่าๆข้างถนนไหม นั่นจะไม่เป็นเรื่องน่าละอายสำหรับเธอเหรอ ถ้าอย่างนั้น เขาต้องแอบเข้ามา ฮึม กล้าแอบเข้ามาในงานเลี้ยงของตระกูลฉู รนหาที่ตายจริงๆ รปภ.อยู่ที่ไหน ทำไมสุนัขป่าถึงแอบเข้ามาในพระราชวังหมิงเย่ได้ พามันออกไปจากที่นี่เร็วเข้า ไม่มีทาง ใครจะกล้าแอบเข้ามาในพระราชวังหมิงแย่ นั่นจะไม่กล้าไปหน่อยเหรอ นี่คืองานเลี้ยงของตระกูลฉู เขาโดนหาที่ตาย เกิดอะไรขึ้น พ่อของฉันคือหยวนจ้ง จากสำนักการศึกษา ไอ้นั่นน่ะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นมหาวิทยาลัยของฉัน เป็นไอ้ขยะ ฉันรับรองได้ว่าเขาแอบเข้ามา พวกนายต้องไล่เขาออกไปให้เร็วที่สุด เนื่องจากลูกของคุณหยวนพูดเช่นนั้น คุณก็ไม่ควรฝ่าฝืน โปรดแสดงคำเชิญของคุณ ไม่อย่างนั้น เราคงจะต้องเชิญคุณออกไป ฉันถูกชูบิงแย่เชิญเข้ามา และฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการ์ดเชิญแบบนี้มาก่อน ขยะอย่างแก ไม่สมควรเรียกคุณฉูด้วยชื่อจริงไม่ใช่เหรอ เย่เฉิน นายโกหกสร้างภาพจริงๆ ฉันคิดจริงๆนะ ว่านอกจากดาราดังนั่นแล้ว จะมีใครมาสนับสนุนนายอีก ถ้าอย่างนั้น หากคุณไม่ได้รับการ์ดเชิญ ก็อย่าหาว่าเราหยาบคาย หยุด ใครกล้ายุ่งกับคุณแย่ นั่นคือต่อต้านฉัน ชูบิงแย่ ขคุณฉูเหรอ ขคุณฉู เมื่อกี้ คุณแย่ ฉันขอโทษจริงๆ ที่ฉันดูแลคุณได้ไม่ดี คุณฉู เขาเป็นคนโกหก เขายังควงกับดาราสาวเมื่อเช้านี้ อย่าหลงเชื่อคำพูดหวานๆของเขา คุณแย่เป็นคนแบบไหน ฉันไม่ต้องการให้เธอบอกฉัน นอกจากนี้ ก่อนที่เธอจะพูดถึงคนอื่น ให้คิดให้ออกก่อน ว่าเธอเป็นอะไร รปภ.ไล่พวกเขาออกไป ครับครับ เดี๋ยวก่อน พ่อของฉันคือหยวนจ้ง จากสำนักการศึกษา และเราได้รับเชิญจากตระกูลฉู ดูเหมือนว่าหยวนจ้งจะไม่ได้บอกคุณว่างานเลี้ยงคืนนี้เป็นทีมอะไร คุณควรกลับไปถามเขาด้วยตัวเอง อ๋อ เจ็บจัง เสื้อผ้าที่ซื้อมาขาดหมดเลย แย่เฉินทำความดีแบบไหนให้คุณฉูกันนะ ทำไมเขาถึงนั่งอยู่ที่นั่นได้ ฮัลโหล พ่อ งานเลี้ยงของตระกูลฉูในคืนนี้ เป็นทีมอะไร งานเลี้ยงของครอบครัวฉูในค่ำคืนนี้ เป็นการเฉลิมฉลองการออกจากโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยของคุณฉู อย่างที่สองคือ ให้รางวัลกับคนที่ช่วยชีวิตคุณฉู ว่ากันว่า นามสกุลของเขาคือเย่ นามสกุลเย่ ฮัลโหล เสี่ยวฮาว หยวนฮาว เกิดอะไรขึ้น พ่อของฉันบอกว่า งานเลี้ยงของตระกูลฉู คือการให้รางวัลกับคนที่ช่วยชีวิตคุณฉู นามสกุลของคนคนนั้นก็คือ เย่ และน่าจะเป็นเย่เฉิน เป็นไปไม่ได้ เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากที่เขามาถึงเจียงหนาน คุณฉูได้รับการช่วยเหลือเมื่อไหร่ ฉันจำได้ว่า ในวันที่เย่เฉินประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ชนเข้ากับตอม่อสะพาน และคนที่นั่งอยู่ในนั้น น่าจะเป็นคุณฉู ดังนั้น เขาจึงช่วยชีวิตคุณฉูจริงๆ แล้วในอนาคต เขาจะไม่เจริญรุ่งเรืองหรอ เป็นไปไม่ได้ งานเลี้ยงรางวัลคืนนี้ แค่ให้คนนอกดู หลังจากคืนนี้ ใครจะจำไอ้ขยะนั่นได้ รอให้ไฟแก๊สหมดเมื่อไหร่ ฉันจะหาตัวมาชำระแค้น คุณแย่คนนี้ เป็นตัวเอกในคืนนี้จริงๆ ฉันหวังว่าทุกคนจะให้ความเคารพ และสุภาพมากขึ้นกับคุณแย่ มิฉะนั้น อย่าโทษฉันฉูบิงแย่ที่หันหน้าปฏิเสธใคร ได้ค่ะ คุณฉู พวกเราทุกคนยินดีอยู่แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณคุณแย่ในค่ำคืนนี้ บุคคลสำคัญจากทั่วทุกมุมทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี จึงมาร่วมกับเรา คุณแย่ คุณไม่รังเกียจที่จะเปิดเผยใบหน้าของคุณต่อสาธารณะใช่ไหม ไม่เป็นอะไร ไปกันเถอะ เย่เฉิน เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มาเจียงหนาน เขาอยู่ต่อหน้าผู้ที่มีอิทธิพลมากมาย แต่เขาไม่แสดงท่าทีลำบากใจเลย ดูเหมือนว่าพ่อของฉันจะพูดถูก คุณแย่เป็นมังกร คุณแย่ให้ฉันแนะนำคุณ ปกติคุณดูดีขนาดนี้เหรอ ไม่ขนาดนั้นหรอก สองคนนั้นจงใจทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากสำหรับคุณ ซึ่งนั่นมันแย่มากเลย <laughs> ไม่เป็นอะไร ผมชอบที่คุณพูด และทำสิ่งต่างๆ คุณฉลาดมาก ชอบเหรอ คำพูดของคุณแย่ ไม่ได้มีความหมายอื่นใช่ไหม ฉันจะไม่คิดมาก ขอบคุณแขกทุกท่าน ที่สละเวลาจากตารางงานที่ยุ่งของท่าน เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่จัดโดยคุณฉูอย่างฉัน เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อไม่กี่วันก่อน หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณเย่ที่อยู่ข้างๆเธอ คงไม่มีวันนี้แล้ว คุณชูเป็นคนที่มีโชค ถ้ารอดจากภัยพิบัติก็จะมีพรในอนาคต อนาคตของตระกูลฉูจะต้องราบรื่นอย่างแน่นอน ค่ะ คุณเย่คือตัวเอกของงานเลี้ยงนี้ ฉันเกรงว่าคุณจะยังไม่รู้จริงๆ ว่าคุณเย่ที่อยู่ข้างฉันเป็นหมอมหัศจรรย์จริงๆ หมอมหัศจรรย์จริงหรือหลอก ผู้ที่สมควรได้รับตำแหน่งหมอมหัศจรรย์ล้วนเป็นผู้อาวุโสในวงการแพทย์ เขายังเด็กเกินไป เขาดูเหมือนนักศึกษามากกว่า ทักษะทางการแพทย์ของเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ทักษะทางการแพทย์ของคุณเย่นั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้เกินวัย เขาสมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นหมอมหัศจรรย์ คุณเย่ยังเด็กและมีอนาคต ผมเคารพคุณ สุภาพเกินไปแล้ว คุณเฉินเป็นผู้นำในด้านการแพทย์ทางตอนใต้ของแม่น้ำหยางซื่อ ถ้าเขาพูดเช่นนั้นล่ะก็ คุณเย่ก็ต้องมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เราเห็นแล้ว คุณเย่ ผมได้พบวัสดุยาทั้งหมดที่คุณขอก่อนหน้านี้แล้ว ให้ส่งไปที่ไหนดี อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดีเลย ส่งไปที่วิลล่าหมายเลขหนึ่ง ในหวู่หลงวิลล่าพรุ่งนี้เช้า ใช่ คุณฉูมาแล้ว นี่คือ นักรบเหรอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ